ค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ยายสามาป่าอีกยายสาไหมแล้วเราไปไหม ไปตาม
รู้นี่ใช้นี่ใช้นี่ใช้นี่
ก่อน ว่าไปทางไหนทางจ้า วันนี้มากับเพื่อนอ้าว ว่าไหนกินได้นี่กินไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาดูเห็ด เดี๋ยวป่าเขาสวยงาม ว่าไหนกินได้นี่กินไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาดูเห็ด เดี๋ยวป่าเขาสวยงาม